เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้าที่ชื่นชอบในการเก็บสะสมเหรียญสะสมธนบัตร ช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งก็ อย่างที่บอกนะครับครูโด่งเป็นช่องที่แบ่งปันข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์โดยเฉพาะเหรียญที่มีราคาซื้อขายกัน หลายๆเหรียญครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเพื่อนำมาสะสม บอกทุกครั้งไปนะครับครูโด่งชื่นชอบชื่นชมในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับเก็บมาหลายปี ปัจจุบัน ยังไม่ได้เป็นพ่อค้าขายเหรียญขายธนบัตรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคอนเทนต์ที่เราทำก็จะทำในมุมมองของคนที่ เขาเรียกว่าเป็น นักสะสมนะครับว่าเออเฮ้ย ถ้าใครติดตาม หรือว่าเป็น เอฟ ซี ครูโด่งมาก็จะทราบกันดีอยู่นะครับหลายครั้งครูโด่งก็จะแนะนำให้เก็บเหรียญกษาปณ์นะครับเก็บเหรียญกษาปณ์ว่าเออเฮ้ยเหรียญแบบนี้วันหน้าจะมีราคาเหรียญแบบนี้ปัจจุบันยังไม่มีราคา คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับเหรียญยี่สิบห้า สตางค์โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อย ที่มีการซื้อขายกันสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทสำหรับในคู่มือการสะสมนะครับ สำหรับเหรียญที่ครูโด่งเคยแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องเก็บแล้วก็เห็นอย่างเด่นชัดเลยนะครับว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญก็คือเหรียญนี้จริงๆมีหลายเหรียญมากเลยนะครับที่ครูโด่งแนะนำให้เก็บครูโด่งจะพูดในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมนะครับเฮ้ยถ้าเก็บเหรียญแบบนี้เก็บพศนี้เอาไว้นะวันหน้าอาจจะมีราคาถึงแม้วันหน้าไม่มีราคาก็ ถือว่าเป็นการสะสมเป็นการออมด้วย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สำหรับเหรียญสิบ บาทครูโด่งเคยทำคลิปตั้งแต่ให้เพื่อนๆพี่น้องเก็บใหม่ๆ ช่วงที่ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญก็โดนคอมเมนต์มาค่อนข้างเยอะว่าปั่นราคาบ้างปั่นเป็นรถจักรยานเลยนะมึง นี่คือเข้ามาแบบนี้เยอะมากๆ แต่ว่าพูดถึงปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ ราคาก็ขึ้นไปนะครับ ราคาขึ้นไป ห้าสิบ บาทจนถึง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย กว่าบาทก็มีแล้วแต่สภาพของเหรียญ นี่คือเรื่องจริงที่ครูโด่งจะพูด เดี๋ยววกกลับเข้ามาสู่เหรียญนี้นะครับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนี้ วันนี้ อาจจะขอใช้เวลานิดนึงก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องตามนะครับ ตามแล้วก็สังเกตตามที่ครูโด่งบอกนะครับ มีอยู่ สามจุด เอาแบบเห็นๆเลย สามจุดง่ายๆนะครับ ราคาเล่นกันนี่ก็ ถ้าในหนังสือก็ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ร้านใหญ่ๆระดับประเทศนะครับ รับซื้อ หนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาทนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองเข้ามาดูเลยไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้อาจจะไปช้าหน่อย ปกติครูโด่งจะแวบหนึ่งแล้วก็ คือจบไม่ให้เกินห้านาที แต่ครั้งนี้อาจจะเกินห้านาที เพื่อประโยชน์ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอง นี่ครับผม ใครมีเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ปี สองพันห้าร้อย ไปหยิบมาเลยนะครับ ไปหยิบมาเลยเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปี สองพันห้าร้อย เนี่ย เหรียญที่ด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เป็นพระพักหนุ่ม ด้านหลังเป็น ยี่สิบห้า สตางค์ เนี่ยเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ เดี๋ยวครูโด่งจะชี้ให้ดู สาม จุดนะครับ เหรียญมาเข้าเรื่องเลยนะ หยิบมาแล้วก็มาดูเลยนะครับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ปี สองพัน ห้าร้อย มีทั้งหมดอยู่ สอง แบบนะครับ มาว่ากันด้วยเอาแบบไม่ให้ยืดเยื้อมาก เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ใครมีดูตามครูโด่งเลยนะครับ นี่คือเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ อักษรบาง หรือว่าบล็อกบางนะครับ เป็นบล็อกบาง นี่ครับผม เหรียญนี้คาดว่าน่าจะเป็นเหรียญทดลอง ทดลองนะครับ ก่อนที่จะมีการผลิตที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ลองลองดูนะครับ ใครตรวจสอบตามที่ครูโด่งบอกด้านหัวไม่ต้องไปดูเลยนะ มาดู มาดูเลยครับ ด้านหลังพลิกด้านหลังมาดู อันดับแรก ดูที่คำว่าอักษรนะครับ ด้านขวามือ สอตอ สตังนะครับ สอสตังเนี่ย เส้นขอบจะห่างนะครับ เส้นขอบจะห่าง ตัวหนังสือ ก็จะบางนะครับ ขอบห่างหนังสือบางเห็นไหม นี่แบบเป็นรูปภาพเลยนะครับ จุดที่สอง จุดที่สอง เข้ามาดูจุดที่สองนะครับคำว่า ตรงเลขไทยนะครับยี่สิบห้า เลขสองกับเลขห้านะครับเห็นไหม นี่คือ สองห้า ที่ขอบจะห่างกันนะครับก็คือ เลขยี่สิบห้าสตางค์นี่จะเล็กแล้วก็บางกว่า เห็นไหมครับเห็นไหมบางนะครับ มาดู เห็นหรือยังทีนี้มาดู คำว่าตรงพอพานนะครับพศสองห้าศูนย์ศูนย์ตรงพอพาน ดูขีดนะครับขีดตรงกระทากระทาของตาโลภตาแผ่นดินเนี่ยครับ คทาขีดต้องตรง พอพาน ขีดต้องตรงพอพานเห็นไหมครับตรงกลางพอพานนะครับไม่ใช่หางพอพานนะตรงกลางพอพาน เห็นไหมครับจุดที่หนึ่ง คำว่าสตัง ตัวอักษรต้องบาง จุดที่สอง เส้นขอบ บริเวณยี่สิบห้าสตางค์ต้องบาง จุดที่สาม คทาชี้ต้องตรงกลางพอพานเห็นไหมครับตรงกลางพอพาน นี่คือลักษณะของเหรียญราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เห็นไหมครับ ทีนี้เกิดถ้าเกิดใครไม่มีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตาแผ่นดินมาเปรียบเทียบ เดี๋ยวครูโด่งทำด้านหลังให้ดูอีกครั้งนะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ตาแผ่นดิน ที่เป็น อักษร บางเห็นไหมครับอยู่ซ้ายมืออักษรบาง เปรียบเทียบกับ เหรียญ ที่เป็นอักษรหนาปกติ อักษรหนาปกตินี่ถามว่ามีการเล่นกันไหมก็เล่นกันไม่กี่บาทนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตเยอะมาก แต่ที่ราคาเล่นกันหลักแสนบาทก็คือเล่นกันอักษรบาง ดูนะครับครูโด่งพยายามทำช้าๆให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำความเข้าใจนะครับเหรียญราคาหนึ่งแสน กับเหรียญราคาห้าบาทสามบาทห้าบาท จะแตกต่างกันนะครับเห็นไหมเห็นไหมสำหรับเหรียญผ่านการใช้นะ นี่เห็นไหมครับเอาให้ชัดๆเพราะว่าครูโด่งเคยทำเหรียญแบบนี้เพื่อให้ดูนะครับคนที่อยู่ในวงการนักสะสมก็ บอกว่าเออเฮ้ยเรารู้แล้ว แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องครับหลายคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมหลายคนไม่ทราบนะครับ อักษรบางราคาเหรียญละ หนึ่งแสน บาทอยู่ด้านซ้ายมือ เหรียญปกติอักษรหนา เล่นกันสามบาทห้าบาทนะครับสามบาทห้าบาทอยู่ด้านขวา เปรียบเทียบให้เห็นนะครับช้าๆชัดๆเผื่อมีเหรียญแบบนี้อยู่ในมือของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆโดยไม่รู้ตัว ถ้ามีก็โอ้โห ครูโด่งก็ คือเหมือนถูกหวย เลยอ่ะ ถูกหวยสองร้อยคูณสองร้อยอ่ะ ก็ลองลองดูนะครับนี่ไงเหมือนสองร้อยคูณสองร้อยเลยอ่ะ นี่ครับผมลองลองดูนะครับถ้าเกิดใครมีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเก็บเหรียญเก่าๆเอาไว้ โชคดีอาจจะเป็นของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเพราะว่าเหรียญแบบนี้มีการรับซื้อกันจริงยิ่งเป็นเหรียญ ทดลองบล็อกแล้วพอทดลองบล็อกเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันอาจจะไม่สวยหรืออาจจะยังไงก็มีการนำออกมานะครับนี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งพยายามจะมาบอกมากล่าวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ทั้งหมด ครูโด่งยังยืนยันรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามการศึกษา ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามเป็นประโยชน์กับผู้ศึกษาทั้งหมด คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับอ้อ ช่วงนี้ฝนตกอากาศร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกพายุเข้า พยายามดูแลตัวเองนะครับครูโด่งยืนยันเสมอไม่มีใครดูแลตัวเราได้ดีเท่ากับเราดูแลตัวเอง สวัสดี ขอให้เก็บเหรียญอย่างมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.